อีกห้านาทีหกโมง ก็ยังไม่เห็นเรือเราจะมาเลยเรือเรามาแล้วลำนู้น จืด จืด สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะครับเดียก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่กันที่นี่เลย เอเชียทีคแต่วันนี้เดียไม่ได้พาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่เอเชียทีคนะครับทุกคนเพราะว่าเนื่องจากเอเชียทีคเราอ่ะแบบส่วนใหญ่ร้านค้าที่อยู่ในนี้ครับมันปิดกันหมดเนาะเราก็เลยแบบจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาขึ้นเรือซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาที่บ้านนะครับมา ดินเนอร์บนเรือนะครับที่เราได้ซื้อแบบว่า คูปองไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่เราจะพาไปขึ้นเรือเนาะเดี๋ยวเราจะพาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนว่าภายในเอเชียทีคที่นะตอนนี้หลังจากที่แบบว่าเขาแบบปลดล็อกให้แบบสามารถเปิดได้แล้วมันมีร้านค้าอะไรบ้างที่มันสามารถเปิดได้เดี๋ยวมันจะมาอัปเดตให้แบบทุกคนได้ดูกันเนาะว่าแบบมันมีร้านไหนบ้างที่อัปเดตนะครับทุกคนไปไปดูกันเลยเรือ ที่เราแบบว่าจะนั่งไปกินแต่ไม่ใช่เรือลำนี้นะ แค่ถ่ายให้เห็นเฉยๆเดี๋ยวเรารอเรือของเรามานะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเนาะว่าเรานั่งเรือคันที่เท่า คันไหน ลำไหนเออไม่ใช่รถเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศนะครับทุกคนณตอนนี้เนาะ มันก็มีความแบบเงียบเหงาแบบมากๆแต่ซึ่งปกติแล้วว่าเอเชียทีคจะเป็นอะไรที่คือ คนเยอะมากคนพลุกพล่านเยอะมากแล้วก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนาะทุกคนแต่แบบวันนี้คือแบบ คนน้อยมากดูสภาพนะ โหลงเหลงมาก ส่วนคนที่แบบว่า มายืนถ่ายรูปแถวๆนี้นะครับก็น่าจะขึ้นเรือพร้อมกับเราแหละแต่แค่แบบมายืนถ่ายรูปรอไปก่อนนะครับนี่ทุกคนในช่วงระหว่างที่เราแบบรอขึ้นเรือนะครับเราก็สามารถแบบว่ามาถ่ายรูปตามที่ต่างๆที่เขาแบบจัดไว้ให้ ตามเนี่ยมุมโซนต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะสำหรับใครที่แบบว่ารอขึ้นเรือซึ่งเราก็รอขึ้นเรือเหมือนกันซึ่งเราจะมาก่อนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะว่าเราจะแบบกลัวว่าแบบ เฮ้ยมันจะแบบ <laughs> มาแบบอะไรนะไม่ทันขึ้นเรือไม่ทันก็เลยแบบเอ้ยต้องรีบมาก่อนแล้วก็ มาทำการจอดลงจอดรถถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเรียกนะครับเราก็จะแบบไปเช็คอินกันเนาะที่โกดังเจ็ดนะครับทุกคนนี่ในช่วงนี้ก็ ถ่ายรูปกันไปพลางๆ นี่ทุกคนบรรยากาศคือเงียบเหงามาก ปกติแล้วแถวๆนี้ก็จะแบบว่าคนคือพลุกพล่านมาก แต่ดูสภาพดิ คือทุกร้านปิดหมดเลย คือเปิดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรที่ฟีลแบบไม่เก๋อะทุกคน <laughs> เดินแบบเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ นี่ และร้านที่เปิดนะครับ ทุกคนก็จะมีร้านนี้เลย มินิโซ แต่คนก็ไม่เยอะเนื่องจากเป็น new normal เนาะ social distancing ดังนั้นเราก็จะแบบว่ามีการเว้นระยะห่างกันและนี่ก็จะเป็นพวกร้านเครื่องประดับต่างๆเนาะ นี่จะบอกว่าร้านเนี้ยเก๋มากเว้ยทุกคน แต่แบบไม่ได้มาซื้อเพราะว่ามันเป็นชุดผู้หญิง <laughs> แล้วนี่ ร้านที่เปิดอีกก็คือร้านวสันต์นะครับ ทุกคนสำหรับใครที่มารอขึ้นเรือเบื่อๆก็สามารถเดินมาช้อปปิ้งที่วสันต์กันได้เนาะนี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเออใหญ่เลยอะแล้วก็นอกนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ปิดนะครับทุกคนนี่ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตั๋วของเราเนาะที่เราไปรับมาเมื่อสักครู่นี้กับเจ้าหน้าที่เขานะครับ ซึ่งตั๋วเนี้ยครับเรามีการ booking มาไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็คือพอมาถึงที่เนี่ยครับเขาก็จะมีการเปิดเพื่อที่จะให้เราแบบว่ามารับตั๋วเนาะ ซึ่งตั๋วครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์เพื่อที่จะไว้ให้เรานะครับ ติดบนเสื้อผ้าตรงเนี้ยเพื่อที่เวลาที่แบบเราจะขึ้นเรือเขาจะได้เห็นเจ้าหน้าที่เขาจะได้เห็นได้ชัด เมื่อสักครู่นี้จะบอกว่าลืมเปิดไมค์ก็เลยต้องถ่ายใหม่นะครับทุกคนนี่ทุกคนสติกเกอร์ก็จะติดลงบนตรงนี้เนาะเห็นชัดไปไหมเนี่ยนี่อืมเรียบร้อย ต่อไปก็รอขึ้นเรือเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าคนรอขึ้นเรือเยอะขนาดไหนทุกคน นี่บรรยากาศคนรอขึ้นเรือนะครับ คนก็เยอะอยู่นะนี่ทุกคน จะบอกว่ารอตรงเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ซึ่งปกติเขาบอกว่าให้มารอก็คือขึ้นเรือ ห้าโมงสี่สิบห้าใช่ไหม ตอนนี้คืออีกห้านาทีหกโมง ก็ยังไม่เห็นเรือเราจะมาเลย ก็คือเห็นแค่เรือที่เราให้ดูกันเมื่อเมื่อกี้นะครับทุกคน ก็รอต่อไป
ซูมไปเลยเตย
นี่ไงทุกคน เรือเรามาแล้วลำนู้น
ซูมไปเลย
ที่เปิดเพลงดังๆเลยทุกคนเห็นไหม นี่ เพลงลิซ่าด้วย อยากจะเต้นแหละทุกคน นี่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 อุ๊ย หน้าแดนมาก นี่ลำนี้ Royal Princess Cruise นะครับทุกคนนี่
เดี๋ยวเขาจะยินดีต้อนรับ
ตอนนี้เขากำลังจะแบบว่า
ถ่ายไว้ก่อน
ทักทายเรานะครับทุกคนนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู เป็นไฮไลท์เลยเราก็จะมีแบบว่าเล่นดนตรีสดข้างบนด้วยเสียงมันอาจจะดังๆหน่อยนะทุกคน นี่ นี่ครับทุกคนก่อนที่จะขึ้นเรือเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับตรวจเช็คอุณหภูมิเนาะแล้วก็เนี่ยครับ หลายด่านมาก ก็คือ ล้างมือก่อนเข้าเช็ดแอลกอฮอล์นี่แถวยาวมาก ซึ่งอันนี้นะครับเขาจะแบบบุ๊กไว้เป็นที่นั่งที่นั่งนะครับทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น มาตรการที่สองวัดอุณหภูมิก่อนที่จะขึ้นเรือ เขาไม่ถือตั๋วคนละใบขึ้นข้างบนนะครับทุกคนไป นี่ครับ ขอบคุณครับ อืม อันนี้จะเป็น ทางขึ้นนะครับทุกคนอลังการมากวันนี้เราจองไว้ที่ชั้นสามนะทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณครับ จะบอกว่า คิดผิดมากที่เลือกชั้นสามเพราะร้อนมาก สวัสดีครับ พนักงานเขาจะพาเราแบบไปนั่งที่โต๊ะนะครับทุกคน เพราะที่นี่เขามีแบบ booking ที่นั่งไว้แล้วเรียบร้อยไม่สามารถที่จะแบบขึ้นมาแล้วนั่งตรงไหนก็ได้ นี่ใกล้เวทีด้วย โอเคครับขอบคุณครับ นี่โต๊ะเรา
ช่วยปิดแมส่ด้วยนะคะสวมแมสแล้วก็ปิดแมสด้วยนะคะแล้วก็ก่อนตักอาหารและหยิ่บจับภาชนะนะคะช่วยสวมถุงมือด้วยนะคะซึ่งเราเตรียมเอาไว้ให้แล้วตรงโต๊ะบุฟเฟ่ต์นะคะ
นี ทุกคนครับ เรือเราออกจากท่าแล้วเรียบร้อย นี ก็ตักอาหารนะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำจากพิธีกรเนาะแล้วก็นี่ครับ
ก็สวมถุงมือนะคะ แล้วก็สามารถตักอาหารได้ตามอัธยาศัย
อันนี้ก็จะเป็น welcome drink ของเรา
ซึ่งเลนในการตักอาหารนะคะ ก็มีก่อนนะคะ เราเตรียมอาหารไว้ที่ชั้น สาม แล้วก็ชั้น สอง ด้วยนะคะ ก็สามารถเฉลี่ยลงไปตักอาหารชั้น สอง ได้ด้วยนะคะ และตอนนี้อาหารพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
อร่อยมาก ขออีกได้ไหม
ตักอาหารทานได้เลยค่ะ อย่าลืมสวมถุงมือก่อนนะคะแล้วก็
นะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดไลน์อาหารให้เราแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตักอาหารกัน
ในแต่ละเลนนะคะก็ขอให้เป็นแค่หนึ่งแถวหนึ่งแถวยาวๆแล้วเรียงตามคิวกันไปเรื่อยๆนะคะ
ซึ่ง เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูว่ามันมีอะไรแบบไหนบ้างเนาะเพราะว่า
และเว้นระยะห่างด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะต้องการความเร่งด่วนนะคะที่ชั้นสองเราเตรียมอาหารไว้เหมือนกันกับชั้นสามทุกเมนูเลยนะคะ
ถ้าเกิดเราแบบเดินไปตัก ไปแล้วก็ถ่ายไปครับมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสะดวกเพราะคนค่อนข้างที่จะเยอะมากก็เดี๋ยวเรา
เรียนเชิญได้เลยนะคะลงชั้นสองนะคะอาจจะ
ถ่ายให้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายตอนที่เรากินนะครับทุกคนเสียงอาจจะดังไปหน่อยเนาะแต่ก็
ลงไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งครึ่งชั้นนะคะแต่ว่าจะได้ทานอาหารไวขึ้นนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
อยู่ในห้องแอร์ชั้นสองนะคะ
บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเนื่องจากไฟมันไม่สว่าง มันอยู่บนดาดฟ้านะครับทุกคน นี่อาหารที่เราตักมาวันนี้ก็จะมีซีฟู้ดเนาะ แล้วก็มีกับข้าว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้กินอะไรได้ไม่เยอะ เพราะว่าไป
แซลมอน
ฟอกสีฟันมาแล้วหมอก็ห้ามกินของรสจัด
แซลมอนดิบ
หรือก็เป็นแบบ
นี่ไงวาซาบิอ่ะ
อะไรที่มันเป็นแบบอาหารพวกสีๆอะไรเงี้ย คือจะกินได้ยากลำบากมากก็เลยต้องกินแบบ
ไอ้นี่หอยลาย
<laughs> เบาๆกันนะครับทุกคน มา
หอยลายขี้เมา
กินให้ดูก่อน นี
ส่ปาเกตตี้ขี้เมาหอยลาย
อุ้ย
เขาตักมายังสปาเกตตี้ตักมาได้ตักมาปะ
อืม จืด ผัดไทยจืดมาก ผัดผัก
หอยลายเต็มเลย
จืด คือจืดทุกอย่าง เฟรนช์ฟราย ก็รสชาติเฟรนช์ฟรายทุกคน ซุปเห็ด
มันไม่รู้อะไร ตักมาก่อนก็เพิ่งมาเท
เฮ้ย ซุปเห็ดอร่อย อร่อยมาก
ชีส
อร่อยเลยแหละ ขออีกคำหนึ่ง
น้ำสลัด
เบื้องต้นเดี๋ยวเราก็จะกินให้ทุกคนดูประมาณนี้เนาะ เพราะว่าหนึ่งเสียงมันดังคนมันเยอะก็คือแบบอีกอย่างคือไฟมันไม่ค่อยสว่างมันถ่ายไปมันก็แบบไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะครับ
นี่ไง อ๋อ เดี๋ยว
ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังล่องผ่านไอคอนสยาม ซึ่งเป็นห้างที่ดังที่สุดในฝั่งนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมใหญ่โตมาก เป็นไงวิว ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะลอดสะพานกรุงเทพแล้วครับทุกคนนี่เลย
พูดดัง
ไม่มีรถ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับทริปของวันนี้ก็คือล่องเรือหรูณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังจะเทียบเรือที่เอเชียทีที่เราได้ขึ้นมากันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบทริปนี้หลังจากที่แบบว่าปลดล็อกจากโควิดแล้วก็มาเที่ยวกันได้นะครับทุกคนเพราะว่าคนเต็มแน่นทุกที่เลยขอบอกไว้เลยนะครับ และก็อาหารก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้ว
โรยเป็นธุลี กลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อม กัน แค่เอาบางคนรักกันหวังเป่าบางที่รักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักคู่รวยแต่เธอรักผู้ชายเพราะหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่ไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ โรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกันฟังรักไปพร้อม
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับทริปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาของเราในวันนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอปิดคลิปณตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะมาเที่ยวหรือว่ามาพาครอบครัวมารับประทานอาหารหรือดินเนอร์อะไรเงี้ยตอนกลางคืนก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับทุกคนเพราะตอนนี้เขาล็อกดาวน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เขา ล็อก ดาวน์ล็อกดาวน์กัน
คลายล็อกดาวน์ <laughs> คลายล็อกดาวน์กันแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดป่ะของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว